สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะมาให้เทคนิคแนวทางการซ่อมลำโพงบลูทูธเคลื่อนที่ตู้นี้นะฮะ ซึ่งเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อมัทเทคนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเห็นตามตลาดนัดนะครับ ไว้เปิดขายของหรือว่าใช้เปิดหมวกร้องเพลงนะครับ เป็นลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมดอกหนึ่งนะฮะ เป็นโมโน เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดูอาการนะครับ อตอนเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ย สังเกตว่าจะมี แอล อี ดี ติดนะครับ นี่นะฮะ แอล อี ดี ติด เดี๋ยวจะ on สวิตช์นะฮะ ดูนะครับ ปึ๊บ on สวิตช์แล้วนะครับ หน้าจอแสดงผลไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ก็คืออาการไฟเข้านะครับ เพราะว่า แอล อี ดี ติด แต่ว่าเวลาเปิด เปิดไม่ติดนะครับ นี่ก็คืออาการของลำโพงตู้นี้นะครับ ก่อนที่จะทำการตรวจซ่อมก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ภายในตู้นะครับ จะมีบอร์ด และส่วนตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีการดัดแปลงใช้งานมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ ปกติน่าจะเป็น switching นะฮะ แต่นี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ มีการต่อสายและ ไปเข้ากับตัวบอร์ดนะครับสำหรับแนวทางการวิเคราะห์นะครับ แอล อี ดี ติดก็แสดงว่ามีไฟเข้านะครับ แน่นอนนะฮะ ไฟจากอะแดปเตอร์ก็น่าจะปกตินะครับ ไฟเข้าบอร์ดนะครับ แต่ว่าตัวบอร์ดไม่ทำงาน หลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี จากปลั๊กตัวนี้นะฮะ ก็จะมาเข้าอะแดปเตอร์โดยตรงนะครับ เป็นไฟ เอ ซี นะฮะ อะแดปเตอร์จะแปลงไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี มาผ่านสวิตช์ on off ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็คือจุดที่จะทำการวัดในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ก็คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สายดำแดงนี่จะเป็นสายตัดต่อไฟนะครับ สังเกตว่าตัวขั้วของ connector สวิตช์เนี่ยจะมีรอยไหม้นะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ในย่านวัดสายไฟ และตรวจเช็คสายและก็สวิตช์นะครับ โดยการ on สวิตช์นะฮะ มาดูกันครับ on สวิตช์นะฮะ ก็มีเสียงแจ้งเตือนเป็นศูนย์ก็แสดงว่าสวิตช์ปกตินะครับ นะฮะ สายไฟก็ไม่ขาดนะครับ อยู่ที่ขั้วกับตัว connector ในตัวบอร์ดแล้วละฮะ ก็คือไฟไม่ผ่านไปในตัวบอร์ดนะครับ แต่สายไม่ขาดนะครับ สวิตช์ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะถอดบอร์ดออกมาดูนะครับ แล้วก็จะทำการ ต่อสายเข้าสวิตช์โดยตรงนะครับ ให้ดูว่าตัวบอร์ดเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่วงจรให้ดูคร่าวๆนะครับ ไฟที่ออกจากอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมาเข้าซ็อกเก็ตของบอร์ดนะครับ เป็นซ็อกเก็ต ไฟเลี้ยงสิบห้าโวลต์นะครับนี่นะฮะจุดไฟสิบห้าโวลต์จะเป็นไฟเลี้ยงบอร์ดทั้งหมดนะครับและ ขั้วบวกของไฟสิบห้าโวลต์จะผ่าน พี ดับเบิลยู สวิตช์นะครับนี่นะฮะก็คือจุดนี้ที่ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ตำแหน่ง connector ตัวนี้จะมาหาสายที่ผมวัดให้ดูนะครับที่มันไม่ไหม้ตัวนี้แหละฮะเพื่อเป็นการตัดปัญหานะครับผมจะตัดต่อสายใหม่นะครับจะบัดกรีเข้ากับตัว connector ด้านล่างเลยนะครับก็จะแทนตัว connector แบบเสียบนะครับก็คือบัดกรีตรงเลยนะฮะ ผมจะตัด connector ทิ้งเลยนะครับแล้วก็จะทำการบัดกรีต่อสายใหม่เลย ทำการต่อสายนะครับสายสีแดงนะครับเข้าตำแหน่งเดิมสีดำเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ หลักการทำงานนะครับสายสีดำกับสายสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเส้นเดียวกันนะครับจะถูกตัดต่อ โดยสวิตช์เท่านั้นนะครับจริงๆแล้วก็คือไฟสิบห้าโวลต์จะผ่านในสายเส้นสีดำแดงตรงนี้แหละฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะทำการทดสอบนะครับเสียบปลั๊กนะครับทดสอบ มาดูกันว่าเราต่อสายแล้วเรามาเปิดสวิตช์จะทำงานหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้ แอล อี ดี ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จอแสดงผลนะครับที่เป็นของเมนบอร์ดนะครับ on สวิตช์แล้วจะติดหรือเปล่านะฮะ on สวิตช์นี่นะครับจอแสดงผลติดนะครับก็จะขึ้นเป็นเมนูนะฮะก็เป็น เอช หนึ่ง Line นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าก่อนหน้านี้เป็นอะไรนะฮะจากการทดสอบบัดกรีสายตรงก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กก่อนนะครับและจะต่อสายใหม่เพราะว่าสายเส้นเดิมค่อนข้างจะสั้นนะครับ ก็จะต่อให้มันวางบอร์ดได้ดีๆนะครับนี่นะฮะ ทำการประกอบบอร์ดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดสอบเปิดสวิตช์แล้วก็จะเชื่อมต่อบลูทูธทดสอบเปิดเพลงนะครับ อ่าตอนนี้นะครับไฟเข้านะครับเดี๋ยวเรามาเลือกนะครับ เลือกเป็นเมนูบลูทูธนะครับ โอเคนะครับใช้ได้นะครับ
ใจแห้งไหวเหมือนกองไฟลามแต่เพลงช้าครับจังหวะ เบาข้างในหัวใจแต่
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการซ่อมลำโพงบลูทูธอาการเปิดไม่ติดนะครับ หลักการในการซ่อมนะฮะนั่นก็คืออันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดเราจะต้องเช็คสายไฟก่อนนะครับถ้าสายไฟปกตินะครับก็ไล่เข้าไปจนถึงภาคจ่ายไฟนะครับที่เป็นอะแดปเตอร์หรือว่า switching นะครับและก็ไปหาสวิตช์ปิดเปิดนะครับใช้ย่านของโอมิเตอร์หรือว่าย่านวัดสายไฟนะครับตรวจเช็คดูนะครับหลังจากนั้นค่อยไล่เข้าไปที่บอร์ดนะครับว่าไปเข้าในจุดไหนก็หลักการประมาณนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เป็นสาเหตุของตู้นี้นะครับก็เกิดจาก connector ไหม้นะครับนี่นะฮะเพราะว่าอาจจะหลวมและก็ arc นะครับเพราะว่ามีกระแสไหลผ่านนะครับ และทำให้ตัวสายไฟที่มาจากสวิตช์นะครับเข้าไปหา connector ที่อยู่ในบอร์ดเนี่ย ขาดการ เชื่อมต่อนะครับก็ทำให้เปิดไม่ติดนะฮะผมก็ได้ทำการตัดต่อใหม่นะครับเพียงแค่นี้นะฮะกลับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ